นี่เนี่ยถึงได้งานทำทุกคน
แหม เปิดด้วยคำถามแบบยิ่งใหญ่อลังการมากพี่จะบอกว่าเด็กที่จบจากที่นี่ที่ได้งานเนี่ย
ใช่
ก่อนอื่นเนี่ยพี่จะ concentrate เรื่องภาพลักษณ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องไป present กับ เอช อาร์ นอกจากภาพลักษณ์แล้วคำถามที่จะไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆ เหมือนถ้าน้องๆมาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ น้องๆก็จะมีคัมภีร์เป็นของตัวเองเลยแบบว่าคำถามเนี่ยสมมติว่ามี ยี่สิบ คำถาม น้องสามารถเอาคำถามที่เนี่ยไปตอบคำถามในการสมัครงานได้ทั่วโลก ซึ่งมีเด็กที่ประสบความสำเร็จเนี่ยยังไม่มีน้องคนไหนไม่ได้งานนะ
อืมโอเค
อืม
แล้วทำไมพี่โนราถึงมาทำอะไรแบบนี้ทั้งๆที่พี่โนราอยู่ต่างประเทศก็ได้หรือแบบไปใช้ชีวิตแบบสบายหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
ที่ที่พี่อยากจะทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าตอนที่พี่จบใหม่ พี่นะหลงทางสุดๆ แล้วพี่เสียเวลาถึงประมาณ หกถึงเจ็ด ปีกว่าพี่จะได้งานที่พี่รัก เวลาพี่ไปเห็นอะไรจากต่างประเทศพี่เที่ยวทั่วโลกใช่ไหมเป็นเด็กภาคใต้คนหนึ่งที่แบบเป็นเด็กเบตงอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อยากจะให้น้องๆเห็นในสิ่งที่พี่เห็นที่เด็กที่อยู่ภาคใต้เราเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนไม่มี passion หรือไม่มีอะไรพี่อยากจะให้เอาพี่เป็นตัวอย่างว่าแบบเอ้ยฉันได้เป็นเด็กเบตงและเด็กบ้านนอกคนหนึ่งฉันก็ออกไปแบบเห็นโลกกว้างได้อะไรอย่างเงี้ย
เวลาคือต้องบอกตรงว่ามันจะมีเอ่อเนี่ยเกี่ยวกับเนี่ยการสอนอะไรเยอะแยะไปหมด
เข้าใจค่ะ
และจุดเด่นของพี่เนี่ย การบริการเนี่ยคืออะไร
จะพยายาม create look ภายนอกที่ให้เป็น best version of yourself มากที่สุด แล้วก็ให้น้องมีความมั่นใจมากที่สุด ที่ไม่ได้มาสอนนั่งสอนยืนสอนเดิน เพราะว่าเด็กที่นี่ไม่ได้ออกไปประกวดนางงามใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ที่นี่จะโฟกัสในส่วนของเรื่องของ ความเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุด ซึ่งพี่เชื่อว่าเด็กทุกคนมีของเออเด็กทุกคนมีของก็สามารถหยิบของชิ้นนั้นมาใช้ได้โดย guideline เนี่ยก็จะเป็นแบบ basic หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งานการแต่งตัว การเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือทัศนคติ
ทัศนคติ
ใช่ attitude
โอเคต่อไปเป็นเรื่องของผลลัพธ์
ค่ะ
ผลลัพธ์ถ้าเรามาเรียนเนี่ย
อืม
ผลลัพธ์คืออะไรอ่ะพี่โนรา
ผลลัพธ์คือได้งานค่ะลูก
คือได้งานเอาตรงๆเลยคือได้งาน
ได้งานสิ เพราะว่าพี่ก็มี connection กับหลาย ๆ บริษัทที่สามารถส่งน้องไปได้อย่างเช่นโรงแรมอย่างเงี้ยพี่ก็มีการ train ให้อยู่ แล้วก็ได้ certificate หลังจากเรียนจบ น้อง ๆ ก็สามารถเอาเบอร์พี่ไปได้เลย แล้วก็บอกว่าเออถ้าสมมติว่าน้องไปสมมติน้องซอนไปสัมสัมภาษณ์งานกับช่องสามอ่ะสมมตินะ แล้วก็ เขาสามารถโทรหาพี่ได้แล้วบอกว่าเออเด็กคนนี้ feedback เป็นยังไงบ้างอะไรเป็นยังไงบ้างพี่ก็สามารถให้ feedback ฝั่งนั้นได้ ซึ่งก็มีการทำแบบนี้ไม่ได้งาน ก็จะมีน้องๆหลายคนที่นั่งดูแล้วแล้วผมไม่ได้งานละแล้ว
เออถ้าผมไม่ได้งานทำ
ไงวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะอยู่กับน้องจะสิงร่างน้องจนกว่าน้องจะได้งานนะคะใช่ค่ะ
อ่า จะได้งาน สามารถปรึกษาได้ตลอด
สามารถปรึกษาได้ตลอดเพราะเด็กบางคนอะมาจาก background family ที่ต่างกัน ซึ่งพี่เข้าใจว่าแบบเด็กบางคนอาจจะยังไม่พร้อมเออพี่ผมยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน แล้วก็ I'm always here for you guys you know so ไม่ต้องห่วง พี่เชื่อว่าการที่เรามีทัศนคติที่ดี แล้วก็เสริมความกล้าและก็ skill เข้าไปนิดนึง มีงานแน่นอน
โอเคประมาณ